ด้านข้างก็สิประมาณนี้ ก็มี เอฟ ซี เพิ่นขอมาเนาะพี่น้องว่าโอ้ยสาวมุกดาอัปเดตอันคอกหมูให้เบิ่งเรื่อยๆในเด้อว่าซั่นเนาะแต่ว่านี่คือ ไอเดียไอเดียส่วนตัวเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าออกแบบแล้วเลยบ่
เห็นแล้วเลยได้มั้นี่
อ
ยืนืเทคานอย่างเดียว
ม มื้ออื่นเฮ็ดงานอย่างเดียว
อ้าว
<laughs>
แล้วแล้ว
บ่
ไม่ ยังจะได้เงินไวนี่
เดี๋ยว
แล้วอะไรก็ได้เงินไวเลย
บ่ โดยกับทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะปะลุงกันเบิดสู่ขุสู่คน คือเก่าเนาะบ่ว่าสิเป็นทางพี่น้องฝั่งลาวเฮาฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเด้อ กะขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเนาะพี่น้อง เอาพี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมามื้อนี้พบเจอกับสาวมุกดาก็อยู่ที่ อ่า ไร่นาคือเก่าเนาะหรือว่าอยู่นาเฮาคือเก่าตอนนี้ทางสาวมุกดากะ มาเบิ่งทาง พอสร้างเพิ่นอ่าทำโรงเรือนหรือว่าคอกหมูเนาะพี่น้อง ตอนนี้ทางสร้างเฮาเพิ่นกำลังเริ่มก่อขึ้น กำลังขึ้นบล็อก ตอนนี้กำลังสิก่อกั้นกลางพี่น้องเนาะ กั้นขอบแต่ว่าขอบข้างหลังนี่คือแล้วแล้ว หน้าตาออกมาก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะอันนี้จะเป็นช่องลม ทรงบล็อกไข่ อืม อันนี้ก็คือไอเดียคิดเองเลยพี่น้องเนาะแต่บ่ฮู้ว่าทางอื่นเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดเนาะ เพราะว่าอากาศมันร้อนพี่น้องเนาะก็เลยใส่ช่องลมสีลายๆแหน่เพราะว่าเรา ใส่แบบธรรมชาติเนาะ ก็ปล่อยโล่งเลย เดี๋ยวพามาเบิ่งก่อนพี่น้อง แต่ว่าทางหลังนี่ มัน บ่อยากตรงปานใดพี่น้องเลย จ๊ะเอ๋ <laughs> มันเป็นหยังเลยนี่นะ
กินนมบ่อย่างนี้
นมมันก็กินอีนะมันเป็นหยังสูอันนี้เอ้ยสบายดีเด้อทางวาทาเด้อ
สบายด
ฮะเป็นหยัง
ี อืม
ฮะ
ยังเด้เฮ้ย
อยากนอนดอกนี้ เอาจะอุ้มรออุ้มรอเพิ่นบ่อยากนั่งแบบนี้นะ เออให้เด้ นั่งนั่งติ้งหน่อยติ้งหน่อย ฮ่า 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 มันก็จึงลืม มันนี่ ของมันยังให้หมูอุ้มนี่นะเลยพี่น้องนะ อ่าอันนี้ก็คือใส่ ทรงลมอ่า สองแถวเนาะพี่น้อง อันนี้หากะ ก่อแล้วเนาะแต่ว่าเบิ่งมันก็อยาก คดๆแหน่เพราะว่ามันเป็นนำ อ่าพื้นที่เนาะว่าซั่น
เสาเฮือนเฮาย่อแม่นยังไปไม่ดัง
อ่า
เสาเฮือนกับ
อันนี้สิเป็นด้าน ด้านข้าง อ่า ด้านข้างก็สิประมาณนี้ ก็มี เอฟ ซี เพิ่น ขอมาเนาะพี่น้องว่าโอ้ยสาวมุกดาอัปเดตอันคอกหมูให้เบิ่งเรื่อยๆแหน่เด้อว่าซั่นเนาะแต่ว่านี่คือ ไอเดียไอเดียส่วนตัวเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าออกแบบเองแล้วก็ ใส่อันนี้เองเนาะ อันนี้ทางสาวมุกดาก็คิดว่า อ่า
อย่างนั้นแล้ว
ใจก็อยากเลี้ยงอนุบาลกับ คุณเนาะ
นี่ก็จะว่าเนี่ย
อืม โอ้ทางพ่อสร้างเรากำลังสิกั้น
ไป เดียว คิดอีกในหนึ่งพอดี คิดมาเลย
ก่อบล็อกคูนแล้วก็เทพื้น ทางพุ่นน่ะปล่อยโล่งพี่น้องเนาะจะบ่ได้จะบ่ได้ก่อก่อแต่ กั้นห้องสามห้องทางนี้แต่ว่าอันนี้หั้นเพิ่นสิ ทับคานเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
บัดนี้บัดเที่ยง
เทคาน
มันน่าจะเออเออ
เทคาน
น้ำปากมาไปน้ำกันเลย
แต่ว่าทางข้างหลังนี่สาวมุกดาจะบ่ได้อันนั้นเนาะจะบ่ได้อัน จะบ่ได้สาบสาบแต่ข้างในเนาะ นี่ก็เหลือแต่เทคานเด้อพี่น้องตัวนี้ อันนี้ทางพ่อสร้างเพิ่นเสียบเหล็กไว้เทคานตัวนี้ อืม โอ้ถ้าตัดเสาถ้าตัดบล็อกเพิ่นเนาะหาใส่กกเสาโลด <laughs>
เยอะ
อืม ใครอยู่มันบ่ได้แดดปานใดเนาะยังอยากโฮมอยู่ว่ะมันบ่ได้แดดปานใดว่ะ
อากาศจะเย็นอยู่แล้ว
อืม
มันไม่ทางโอ้ย
จักมื้อแล้วก็อันลุงมาเฮ็ดนี่
มันสี่หมื่นบ่
สี่มื้อนี้เนาะ คันว่าบ่หยุดนี่ก็โอ้
เออได้ครึ่งนะ
เบิ่งดู ยันว่าก่อนี่แล้วแล้วยันขึ้นงานสาบแล้วเบิ่ง
อย่างอยู่แล้ว
เออ แต่ว่าอันนี้หั่นเดี๋ยวเราวางท่อก่อนเด้อแล้วอันแล้วจั่งสาบทางในเด้อ
เออ
เดี๋ยวเราใส่ท่อก่อนเพราะว่าบัดเราสาบแล้วเราใส่ท่ออย่ามันอันเนี้ย
บ่ที่บทันศาสตร์มันสิเทพืชก่อน
เออเทพื้นก่อนจั่งสาบ
เขาจังรู้จักว่าใช้ทอต่ำสูงทำใด
เอา
พอเขาใช้ทอแล้วเขากุ้ยเปื่อยก่อน
เอา
มันจะใช้ทอสบาย คันเขาใช้ทอก่อนแล้วบัดบัดเขาเทพืชแล้วจะมันบ่ได้ระดับ
อืม อืม
เนี่ยมันบ่ค่อยจะน้ำบ่ลงเลย
โดย เอาเงียงแบบเกลี้ยงกิ๊บเลยเด้อลุงเด้อ
อ้าว
เอาแบบคักๆเด้อ
ให้มันสั้นอย่างสินะ
เออ
มันกาดไปสิ
เออสั่นแหละ
ถ้าเทพื้นขึ้นมานี่ก็ยังใครได้เนาะ
เออ
อันนี้มันใช้แล้วมันพื้นยังอยู่พี่เว้ย
เออ
ไว้ได้บาท
อ่าเอียงแล้วก็ให้มันสั้นแล้วก็ให้น้ำมันทอดลงมาบนเดียวเลยเนาะแต่ว่าทางนี้มันก็สิโอเคอยู่เพราะว่าดินมันค่อยเนาะพี่น้องเพราะว่าดินมันเงียงข้างนี้อยู่แล้วเนาะตัวนี้ แต่ว่าข้างนั้นนะที่ดินมันดินมันสูงก็ต้องได้ปรับหน้าดินใหม่อีกตัวนั้นเนาะ ก็ต้องได้เฮ็ดแบบ คล้ายๆแบบเทพื้นแบบทรงหลังอ่องเต่านะพี่น้องเนาะก็ต้องให้มันนูนทางกลาง เพอดินสาวมุกดามันสิ อ่าทางพุ่นมันสิสูงแล้วมันก็สิ เงียงลงมาพี่แต่โซนทางนี้มันก็โอเคแล้วโซนทางนี้ พอดีครบกำหนดเจ็ดมื้ออาทิตย์หนึ่งปิดจ็อบ
อืม
<laughs> แต่มาเบิ่งมุมเจพี่น้องเนาะถ้าพุ่น จากมุมนั้นมาพี่ก็สิได้อยู่ประมาณห้องหนึ่ง สร้างเพิ่นหลายคนก็สิไวแน่พี่น้องเนาะ ช่องลมเขาน่าจะพออยู่ติเนาะ
เออ พออยู่บ่
แถวละสองสี่หก สองสี่หก ทางนั้นเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดทางนี้ต้องได้สิบใส่สิบเจ็ดก้อน แล้วก็ใส่ทางกลางอีกพี่น้องเนาะ ใส่ทางนั้นอีก มื้อนี้จักว่า เอากอให้มันแล้วเลยไปจักบ่ลงมื้อนี้
เช็คนั่นตั้งไป
พังไป มันสิแล้วอยู่ดอกเบิ่งนี่ไวอยู่ ทางพอสะบัวเพิ่น
เลี้ยวเลยแหล้วมันนี่
แล้วเลยบ่
มันเลี้ยวเลยได้มันนี่
อ
มือืเทคานอย่างเดียว
ม มื้ออื่นเททานอย่างเดียว
อ้าว เลี้ยวแล้ว
บ่
มา ยังจะได้เงินไวนี่
เออ
แล้วแหละก็ได้เงินไวเลย
บ่
<laughs>
ว่าได้เนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เทศกาลงานดองหลายซ้ำ
แล้วรู้แล้ว อืม
มันไวกว่านี้
ฮะมื้อนั้นว่ากาแฟเนาะกินกาแฟว่าเอ็มร้อยบาทโอ
โอ้ตาย ผมบ่อย้นี่ไม่ให้เรานี่กว่า
โอ้ยได้กินอยู่ดอก
แพ้นี่ เอ็มร้อย
บาปมากว่ะ
แพ้นี่เอ็มร้อยแล้ว
เนาะสวัสดีนี่ ได้กินอยู่ดอกก็เปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆให้แหละ
เอ้
นี่เอ็มร้อยนี่บ่ให้
ย
เนาะ
บุดีบ่
อย่ามอมให้เล่าจน
ดิ
ฉันว่าเนาะ
มิดมือไปยังดี
มันบ่ดีแล้วเนาะครับ
เม็ดสีชมพูเลย
ตา
ดีแห้งเนาะ
จะพูดว่า
หรือต้มน้ำกระท่อมบ่มาสู่ตู้กิน
โอ้ครับ
เคยกินอยู่บ่ตุ บ่เคย
เคยเคยกะ เคยจะถามเขาเอาไม้ด้วยเอาไม้เขาจะบอกเขาไหม อยากกินเอามาจะบอก
บอกว่าน้ำซ่าว่าสิเนาะ
กินลงไปมันชิมหวานหอมแห้งเอาเรื่องลง
ไปมาเลยบุกินข้าวอีกคนนะ
ว่า
กินข้าวง่ายจังหน่อยนี่
ว่า คันว่า คันงานก่อนี่เฮาเป็นห่วงอยู่ในตู้อย่ามันเด้งหน้าเด้งหลังได้เอามานั่งกระท่อมเด้
อืม
บ่หยอกพอลุงเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้อหน้าเด้อเอ็มร้อยเด้อมื้อนี้กินกาแฟไปก่อนมื้อนี้ เอากาแฟบดซบกันกว่าน่ะกินกาแฟแล้วก็ต่อเอ็มร้อยกว่าน่ะ
ใช้จากกาแฟ
เอาว่าให้เด้อมื้อนี้
ใช้คือบริเวณ
เอ้ยว่าไปตะเปียไปให้แต่เช้าพู้
เดี๋ยวกาแฟเอามาเพื่อนไปเลยจ้ะ
เออ อันนั้นก็ซองพิเศษเนาะ บ่หยอกกันพี่น้องเนาะทางพ่อสร้างเพิ่น อ่าจ้ะ อันนี้ รับประกันความหัวได้เนาะ บ่ลุง รับประกันความหัวบ่
ประกันเรื่องหัว
ประกันนะมึงอยู่
เฮ็ดคือเถียงสร้างบ่ได้
ประกันเรื่องหัว
ห้องโอกๆยามฝน
ประกันเรื่องหัวสิ
อืม
หัวเลยครับประกัน
บ่ อืม ข่าวที่มันก็โอเคอยู่เนาะเวลาเรามุงสังกะสีสังกะสีมันบางพี่น้องเอ้ย มันมันบ่อยากอันนั้นปานใด บ่อยากบุ้มปานใด อ่ะคือคือตู้ว่าเนาะคันผู้ใดมุงแบบบ่ชำนาญแน่ก็บุ้มเด้พี่น้องเขาเจ้าขึ้นไปเหยียบ
เหยียบเนาะ
อืมบุ้ม
มันอ่อนที่ตีเหยียบเนาะ
อันนี้ค่ะธรรมดาอยู่แผ่นสังกะสีบางบางพี่น้องเอ้ย
เอาตีเหยียบเนาะ
บางแฮงเห็นบ่ลบกะโห บางแฮงนะลบกะ
เหยียบดองดองเหยียบเนาะ
ว่าสิเอาอะลูซิ่งแต่ว่างบประมาณมันบ่พอพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เบิดหลายเติบได้พี่น้องเนาะประมาณห้าหกพัน หกพันกว่า เฉพาะแต่สังกะสีเฉพาะแต่โรงเรือน โครงหลังคานี่ก็ยังตายตัวก็สิบปลายล้านแล้วพี่น้องเนาะ อ่า รวมทั้งบล็อกอิหยังสาวมุกดาซื้อมานี่หากก็เบิดซาวปลายล้าน ว่าเฮ็ดน้อยคือบ่น้อยพี่น้องเนาะที่แรกก็ตั้งงบประมาณไว้ว่าอยู่วังประมาณ หลักสามเนาะประมาณสามหมื่น สามหมื่นน้อยๆบัดสรุปแล้วบานปลายเนาะ ไปเรื่อยๆเลย ตะเลิดตะเลยไปเลย เพื่อแล้วนี่จักว่าตกอยู่ไปจักสี่ห้าหมื่นเนาะตุ
เออ
ตายตัวอยู่แล้วเฮาเบิ่งนี่เนาะ
แล้วหมดแล้วที่ทำ
คันนี้ก็ยังเบิด ยี่สิบเอ็ดล้านนะ ตั้งงบไว้บ่มันสิมาหนักมันสิมาหนักนำโครงหลังคานี่ หลังคานี่หนักที่สุดเลย ไม้พี่น้องเนาะเฉพาะแต่ไม้ซื้อไม้มาซื้อยังเบิดแปดล้านกว่าเลย แปดล้านนี่ก็ตกเป็นเงินก็หมื่นปลายพี่น้องเนาะ คันเอาไม้งานเกรด A แบบนี้เนาะเอาเกรด A คือแบบนั้นนี่ป้าโต แฮงหลายบ่ให้เว้าเลยพี่น้องเนาะกับไม้ที่ว่ายาวซั่วเดียวนะ แฮงสิป้าบ่ให้เว้าเลย นี่คือสิกันคอกไว้ไว้รองรับหมูน้อยเนาะหรือว่าอนุบาลเฮาถ้าสมมุติว่าเฮามีทุน หรือว่านี่เฮาก็เลี้ยงเป็นอนุบาลนำพี่น้องเนาะเลี้ยงไปหาขุนนำ แต่ว่าคอกหนึ่งก็ถ้าว่าเลี้ยงขุนนี่ก็สิใช้ได้อยู่ประมาณสิบโตเนาะสิบโตสิบเอ็ดโต แต่ว่าโซนทางนี้ถ้าว่างบประมาณพอก็
ต้านน้ำแน่นะ
สิเฮ็ดเป็นทาง
ต้านน้ำน้ำมัน
แม่พันธุ์พี่น้องเนาะโซนแม่พันธุ์
โตขึ้นโตลงอยู่
อ่าแต่ก็เบิ่งก่อนเนาะเบิ่งงบประมาณก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้ว่างบบานปลายแฮงนี่เนาะ
เนาะ
เผื่อยังหมูอิหยังก็ยังบ่ทันได้เนาะเพราะหมูก็ คือสิเข้าประมาณ เมษาบ่ฮู้จักสิได้หรือบ่พี่น้องเนาะเมษา มีแต่ว่ามื้ออัน มื้อเทพุ่นน่ะเลยลุงเด้อสิอันว่าอันยืมอันนั้นเพิ่นมาไหลน้ำขึ้นให้ อันนี้น่ะตักไปก่อน <laughs> ได้อยู่แล้วว่าเนาะ
ได้อยู่หรอก
เออเพราะว่างานเทมันต้องใช้น้ำหลาย เพอสาวเพิ่นแบบมื้อเดียวพอนะ <laughs> คือว่าได้เนาะอันทางนั้นหาได้อยู่แต่ว่าผู้ตักนั่นแล้วบ่ปากแล้วผู้ตักน้ำนี่
ได้อยู่สิรับตางจะดอก คือทักมันบ่รับเสื้อ กูได้ตั้งเป็นรับตางกันได้อยู่
เออเพราะว่าพูดพี่น้องเนาะไปตักเอาน้ำนองเนาะแล้วก็มาเฮ็ดกันอยู่บ่
รับตางผู้ตัก
ว่าที่ด่าไปเขาเอามา
ผู้ตักกะ
เด้งเขารู้แล้ว
ผู้ตักกะบ่ปากเนาะ
ฮะ
ด่าเขาแล้วว่าไปมาอยู่ใส่เขาแล้วแหละ
รับตางเนี่ยเอา
เอามันพอดีกระเทินในตู้
ได้อยู่
มันเพื่อนแล้วนี่แล้ว
เอาถ้าเอาบัตรอันว่าอันเทพื้นบัตรเดียวนะ
รับตางเพิ่นก่อน
นี่มันนักไปนักไปนี่อยู่กับเพื่อนนี่
เออ
มันบ่ได้กระเทือนได้นะมือสุนัขแต่ได้บ่
บ่นักดอก
เออ
พอดีได้มื้ออื่น
บ่ได้กระเทือนอยู่
เดี๋ยวเอากระลูมาก่อนเอากระพุ้ยมาก่อนเดี๋ยวเพื่อนพอกระพุ้ยเพิ่นยังอันนั้นอยู่ยังบ่ทันอันนั้นเดี๋ยวเอาใส่รถมามื้อแลง เดี๋ยวมาแต่ไหลสนามตัวนี้คือสิบ่หัวติเนาะ เอามาใส่ก่อนประมาณจัก สองพุ้ยสามพุ้ยก็อยากพอแล้ว เพราะว่ามันต้องใส่ไดโบเนาะพี่น้องไหลน้ำมาเพราะว่า <laughs> พอสร้างเพิ่นบ่ไหวเนาะ อ่ะตักขึ้นแต่พุ่นแล้วก็ย่าง มาเทปูนอยู่พี่เลย สองคนสองคนเพิ่นนี่ก็สิเป็นฝ่ายผสมปูน แห่ทรายเนาะตักทรายส่วนทราย ทีมงานสีพอตานั่นก็ คืองานก่อไปเลยนะ
ที่เขาง่ายปูนเนาะ
หัว
ปูนมันเขาง่ายเถอะ อ่อนเลย ข้างบ่ครับ ก็ช่าง
ทำอิฐว่าสิเอากาสร้างได้มาให้ปรากฏว่าทางห้างเขาบ่มี <laughs> คันมีเจ้าก็บ่รอดกาสร้างนะ <laughs>
มันมีที่
มันบ่มี
มันบ่มีก็ว่าว่าบ่มักกะช่างให้ชอบมักกานี่เดี๋ยวว่าอยู่
มันก็เอาแต่กาสิง บ่ <laughs> ก็เอากาสิงให้
มันบ่มีเลยบ่มักเกี่ยวก็มีแต่ใช้กาชิงกาเสือสิดอก
<laughs> เออ มันก็ตัวนี้แหละที่หนึ่งเนาะเรื่องปูนเฮาพี่น้องเอ้ย
โอ้เนาะ ความตัวนี้ได้กลัววะ
ล้านสี่ตัวตอนหนึ่ง
ตัวนี้ได้กลัวเป็นความเนาะ
เออ ตัวนั้นสิประมาณสอบเจ็ดสิบแล้วอะเนาะ
อืมแบบนั้นนะ
เจ็ดสิบบ่
เจ็ดขึ้นแล้ว อืม
อืม
ต้องร้อยสี่เนาะ
อ่ะ โอ้เอาล่อไปเอาน้ำ <laughs> พี่น้อยเนาะอันน้องน้ำก็ไกลเติบได้ทุกคนเลย อ่าแต่ทางนี้มันสิเป็นดินสูงแล้วบัดนี้สิปรับให้มันเอียงลงทางพี่เนาะก็ อันนั้นแน่หน่อยหนึง คันซื้อสมมุติว่าเราใส่ไม้เมตรนี่มันสิตกอยู่ประมาณจักก่อเด้นี่บ่
หืม
ไม้เมตร
เนี่ย
ไม้เมตรเราใส่เหล็กรองพื้นมันน่ะเทคานน่ะ ฮอดบ่สองก่อ บ่ลุง
เล็กก็ได้วัฒนางบ่
เออตะนางไม้เมตรอันรองพื้นเด้ค่ะปูนะทับพื้นตอนเราเทพื้นน่ะ รองเหล็กน่ะ
ก่อนจะแม่เบิด
ฮอ
ว่าดีแล้วมันก็ยาวอยู่
ประมาณยี่สิบห้าเมตรนี่แหละ
สองชั่วได้เนาะ
หากคันพวกมันบ่เกินสองเมตรปลายหรือสามเมตรนั่นแหละ
สองชั่วปู่ยาวสิ
อืม
ชั่ว ปูนบ่ จะเม็ดสุดบนน่ะ
โอ้
เบิดปูนแล้ว
เขาก็บ่จักกันได้เห็นเขาเอามาแล้วก็คือว่ายาวเติบอยู่
สิประมาณยี่สิบห้าเมตรนี่แหละเบิ่งยี่สิบ
เจ้าห้าเมตรก่อหนึ่ง
ยี่สิบเมตรยี่สิบห้าเมตรอยู่ประอยู่ประมาณยี่สิบห้าเมตรนี่แหละเบิ่ง
จะห้า
เจ้าห้าเมตรก็ขึ้นไปแนวนี้ สองอันนี่ห้องนี่เนาะ
อืม
สองเกาะ
ช่องก้อนเนาะ
สองก้อนเลย
ตัวนี้อีกแล้วเนาะตัวนี้อีกเลย
สองก้อนเลย
หม้อนี่มันก็ สิบเมตรเลย
อืม
แต่สมมาสองเกาะแล้วกันไรก็ก็ครึ่งเนาะ
จักก่อเท่าใดเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
จักเขาเอามาเฮ็ดทางนี่เด้
อืม
สองสองก้อนเลย
ก่อเจ็ดเป็นร้อยเพิ่นใจเนาะ อืมโหพี่น้องเนาะ อ่าดีแล้วเอากล้ามนำ <laughs> เอาแห้งเอากล้ามนำ
บุรีเลยเนาะผมบ่สูบมาให้
<laughs> จำใจ
เออบุรีเลยผมบ่สูบมาให้
<laughs> บ่ตู้ใครอยู่แบบว่าเฮาอันนี้เด้เออเนาะ
อุ้ยช่วยด้วยดิ เอานะ
พอกันเนาะสอบเดียวนะ
เออเพื่อนแห้งเลย
คอยอันนี้ไปเนาะเพราะว่า
โยกก่อน
อ่า กอยปูนผสมอันนี้มันพอมันบ่ได้ใส่นั่นหลายปานใด บ่ได้ใส่น้ำหลายปานใดบ่คือเทพื้น เทพื้นเราต้องมา ก็สิประมาณนี้เนาะพี่มอ่าเนาะพี่น้องอ่าอัปเดตให้เบิ่งคร่าวๆเนาะเพราะว่ามี เอฟ ซี เพิ่นก็ บอกว่าโอ้อัปเดตให้เบิ่งตลอดเด้อเพราะอันนี้ก็คือความคิดส่วนตัวเลยพี่น้องเนาะ <sighs> ตัวพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อสิเป็นโรงเรือน ตอนนี้ก็ยังคิดหนักเรื่องน้ำพี่น้องเนาะ
ทำแล้วส่วน
งบประมาณก็ เริ่มน้อยถอยลง <laughs>
ทำ
คันคือว่า มันใช้งบประมาณหลายเนาะเราก็สิได้ดึงเอางบประมาณตัวนั้น มาใส่ตัวนี้ก่อนเนาะหมูจากที่ว่าเราสิวางแผนไว้ห้าตัวก็ สิอยู่ประมาณ สามตัวพี่น้องเนาะบัดนี้ แล้วก็เบิ่งงบประมาณก่อนพี่น้องเอ้ย โดยอ่ะโอเคสำหรับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อก็ขอมขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะที่ว่าเพิ่นเข้ามาติดตามรับชมรับฟังเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้เด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องสบายดี